ในช่วงนี้ค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงชวนไปเล่นกับน้องๆดีกว่า ไปที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทค่ะ เด็กๆสนุกมากเลยกับเครื่องเล่นที่อยู่ในสนามเด็กเล่นปลอดภัย มาเล่นกันเถอะ เพราะความสนุกและความสุขจากการเล่นของเด็กๆ เป็นมากกว่าความสนุกและความสุขที่เห็นจากรอยยิ้มเสียงหัวเราะ เพราะสิ่งที่ได้รับจากการเล่นคือการเสริมสร้างทักษะกระบวนการคิดทักษะทางสังคม รวมทั้งเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่เด็กๆ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือเด็กๆ ต้องได้รับความปลอดภัยจากอุปกรณ์การเล่นด้วย ซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ให้ความสำคัญกับการเล่นควบคู่กับความปลอดภัย เพราะสนามเด็กเล่นถือเป็นจุดเสี่ยงอันตรายลำดับต้นๆที่มักพบปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเด็กๆ จากการสำรวจพบว่าสูงถึงปีละ 30,000 ราย บางคนอาจแค่บาดเจ็บเล็กน้อยไปจนกระทั่งเสียชีวิต สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทให้การอุปการะเด็กชายและหญิงตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปี เพื่อพัฒนาให้เด็กมีความเจริญเติบโตทั้งทางด้านสังคมอารมณ์และจิตใจ ก็เปิดโอกาสให้เด็กๆมีกิจกรรมทางกายมาตลอด และเชื่อมั่นว่าสนามเด็กเล่นปลอดภัยจะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้และการออกกำลังกาย อีกทั้งช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กให้แข็งแรงด้วย
ทำสนามเด็กเล่นปลอดภัยนะคะ เราเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2559 นะคะ ก็จนถึงระยะเวลานี้ค่ะ สนามเด็กเล่นปลอดภัยของเราเนี่ยค่ะ เราเริ่มต้นตั้งแต่ดูเรื่องของอายุของเด็กที่ใช้ดูพัฒนาการของเด็กที่ใช้ เพราะการเล่นก็ย่อมแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นสนามเด็กเล่นของเราเนี่ยต้องออกแบบให้เด็กๆในทุกๆวัยของบ้านเราเนี่ยนะคะ สามารถเล่นร่วมกันได้นะคะ เราก็ได้มองในเรื่องของ เครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นเนี่ยจะต้องประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของการ ออกแบบการวางโครงสร้างของสนามเด็กเล่นทั้งหมดนะคะ ว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยควรจะรองรับ อุปกรณ์เครื่องเล่นผู้เล่นได้อย่างไรนะคะ การก่อสร้างเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็คำนึงถึง วัสดุที่มันนำมาใช้ วัสดุที่นำมาใช้เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องเป็นมิตรกับเด็ก คือ ไม่ทำให้เด็กเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ปราศจากสารพิษนะคะ คือสารตะกั่วในของเล่นทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะพบว่าสารตะกั่วเนี่ยเยอะมากในเด็กนะคะ ในวัสดุอุปกรณ์ของเราทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมีสารตะกั่วเลยนะคะ เราก็ได้ผ่านการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะคะ
สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทยังได้ตรวจสอบความปลอดภัยของสนามเด็กเล่นทุกเดือนและเสริมอุปกรณ์อื่นมาช่วยเพิ่มความปลอดภัยด้วย เช่นกล้องวงจรปิด การติดตั้งเครื่องตัดไฟฟ้า ติดตั้งพัดลมระบายอากาศ ทำความสะอาดเครื่องเล่นทุกสัปดาห์และทุกครั้งที่เด็กๆเล่น ในขณะที่เด็กๆเล่นต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอย่างใกล้ชิด จากการที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนโดยสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไททำสนามเด็กเล่นปลอดภัยมา 4 ปี พิสูจน์ให้เห็นได้ว่า เมื่อเด็กๆได้เล่นอย่างมีความสุขและสนุกกับเครื่องเล่น ในสนามเด็กเล่นปลอดภัยได้มาตรฐาน จะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆมีพัฒนาการที่ดี เพราะการเล่นเท่ากับการเรียนรู้ และยังช่วยฝึกวินัยและการอยู่ร่วมกันในสังคมได้ เมื่อเติบโตขึ้นพวกเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไป